ครับผมสวัสดีครับสวัสดีช่วง สายสายเที่ยงเที่ยงนะครับ จะเที่ยงแล้วนะครับโอ้ ปาดบกม่วงพอใหญ่ทนใหญ่เหรอตัวนี้ บกม่วงแล้วใหญ่แล้ว เอฟซี โอ้มันใหญ่เหรอตัวนี้ บ่ได้ยางมาทางนี้โดนเหรอ โอ้มะม่วงลูกโตแล้ว
มัน
โอ
ใหญ่ไรมัน
้ เอฟซีเอฟซี
ก็โดนถูกครับ แต่ต้นมันฝนตกสองมือเงี้ยมือหน่อย
เออ
ทำของรางวัลนี่ หกซากอาซากตกมือเดียวแม่งกินบัด
มะม่วงโตแล้ว นี่ ลูกนี้นะที่ YouTube ชอบมากินแต่ปีนี้ ปีนี้มีน้อยนะ เอฟ ซี ปีตีปีที่แล้วดกด้วยเนาะ
ดกอยู่
ปีนี้บ่ดกอ่ะ
ปีที่แล้วยังไม่ดกเท่าปีก่อนนั่น
อ่า
ปีที่สอง
อืม
ปีที่ปีกายนั่น
พยทน
ปีนั่นมันยังดกคักอยู่ปีนั้นฝนดี
นางนางเฝ้าบักม่วงกันเด้อ พยทนนางเฝ้าบักม่วงเลย
ฝนมันดีหัวปีมันเลยดก
ปีนี้ไม่ดกเท่าไหร่นะครับปีนี้
ปีนี้มันก็แห้งโพด
อืม บ่หดน้ำมันบ่
โอ้สมมติที่เราโพดไว้ประโยชน์คนนั้น
อืม นี่หน่วยบักใหญ่นี่
เขาก็บอกคือกันให้ฉีดน้ำ
หน่วยหนึง อืม
เพราะมันเป็นปุ๋ยเขาจะให้ฉีดแล้วโอ้เป็นปุ๋ยใส่ปุ๋ยก็ฉีด
อ๋อ
บ่ได้เฮ็ด
แต่ว่าแต่ว่าใบมันหลายเลยปีนี้
ใบได้ใบก็ดกดีอยู่มันคนเย็นเนาะปีนี้
เออ ใบหลายใบหนาหางแต่ว่าบ่ค่อยจับหมากเท่าใด
นอนนอนของมันก็เย็นดีอยู่ปีนี้
เออ ใส่เป็ดอ่ะ เดี๋ยวไปดูเป็ดน้อยนะครับไปดูเป็ดน้อย เอฟ ซี เบิ่งพญาทนเราสิขุดสาครับพี่น้องเบิ่งเบิ่ง เราสิขุดสาได้นี่ เราขุดเองนะครับ ตาทนทำเอง ขุดเอง ขุดเองไม่เกรงใจใคร เดี๋ยวเขาว่าเบิ่ง ตาทนเราสิขุดสาเอง เรามาขุดเหรียญของเราไปเรื่อยๆเสมอเสมอนะครับผม เพิ่งเกของเพื่อนไปเรื่อยๆนะครับผม เอฟ ซี เป็ดน้อย มาดูเป็ดน้อยกี่ตัวโอ้เป็ดน้อยผมไหม แล้วไปแล้วผมไปแล้ว หนึ่งโอ้มันออกลูกแล้วพอนะ ปิ๊บปิ๊บปิ๊บ จักโตพอ
แปดตัว
แปดตัว โอ้เป็ดน้อยแปดตัว เดี๋ยวซูมเอาครับผม ซูมเอาคนเป็ดน้อย เป็ดน้อยเอามาเลี้ยงก่อนนะครับผม นะครับผมเดี๋ยวมาเลี้ยงไว้มันไข่เราดิ มันไข่มันฟักไข่เรามันได้เป็ดน้อยแล้ว ตอนนี้เหลืออีกอยู่ เป็ดหน่อยอ่ะเดี๋ยวไปเบิ่งเป็ดหน่อยทั้งคุณ
เรียนมึงเลี้ยงอยู่
เดี๋ยวมาเบิ่งเป็ด โอ้ ทั้งเป็ดทั้งไก่เยอะแยะไปหมดนะครับผมเนาะ พญาทนเราก็เลี้ยงของเรา มันเป็นความสุขของตาทนนะตาทนเขาชอบอยู่แบบนี้ เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ นะครับผม เนี่ยเราสิขุดสาใส่เจ้าสิขุดสาหม้องใด เจ้าสิขุดหม้องใด
แปดเมตร กว้าง
เนี่ยสิขุดดินนี่ออกอ่ะ บ่
ตัวนั้นสิยับไปอีกขึ้น ยับไปอีกเมตรหนึ่ง ให้มันได้ สามเมตร ปีหลังหลังหลังกว้างตอนนี้ออกไปอีกสามเมตรสามเมตร
อืม อืม อืม
อืม นี่ไป ปลูกต้นไม้แล้ว ปลูกต้นไม้แล้วฟังน้ำ สองข้างพยายามน่ากิน
อืม
สองข้างสามข้างก็ปลูกกอไผ่ผิด นั่นทั้งนี้
อืม
ถ้าปลูกไผ่ทั้งสายใครอยู่ ทั้งนี้
อ๋อ
พูดขึ้นไปก็จะปลูกพันหนึ่งอีกต่างหากอันหนึ่งอีกต่างหาก
อ๋อ
คนแต่ยางกลางห่มมันจะเป็นห่มเย็น
เออ
เรียกบัวเรียกปลูกไผ่ผิดเรียกมาคลิปอยู่
ฮะ
มาไฟไหม้ปลูกไม้
มากที่ไหน มันกำลังสิเป็นโฮมแหม
ปลูกฟังสาข้างมันนี่ก็มันนี่มันได้สานี่ก็ปลูกฟังสาข้างนี่ มันจะเป็นสองด้านนะเพราะมันเป็นสองด้านนะเขาจะย่างโค้งกลางมันจะเย็นดีเห็นบ่
เอาฟังผมกับปลูกต้นไม้ตัว
ฮะ
ฟังผมกับปลูกต้นไม้ตัวกอไผ่ก็อยู่ฝั่งนี้ของมันตัว
มันจ้อ
เอาสิขุดสาอยู่เนาะ สิถมขึ้นมา
ย่างกี่ได้หนทางย่างอะไรจะสองเมตรไข่
เหนือแต่สิถมขึ้นมาอยู่
ยางภาษา
ถมขึ้นมาอยู่ใจเย็นๆ สิขุดเลยถม
เอามานี่ ติดตีน้อยอีกนี่ ขึ้นไปเนี่ย
อืม
มันได้สองเมตร เพื่อเพื่อพวกคุณเครื่องแล้วสะผู้สาแมวใส่กันรถน่ะ
อืม
คนเกิดไปเยอะน้อยแบบสาผู้สาไรผู้สาแมวกันเสมอกัน ออกกอไผ่ออก ปลูกก็ไม่ตัวกอไผ่ สายกอไผ่ซับเนี่ยทีเดียว เพราะนี่นั่นก็ไม่ไผ่ยัง
อันนั้นสร้างมน สร้างมน
ไม่สร้างมนเออไม่สร้างมน
อืม
นี่มันจะทำไง
อืม
มึงดินใส่กันรถ
ใส่มันมีบ่ออีกบ่นี่
นี่ไปสิบสองเลย
อ๋อเนี่ยนี่เจ้
มันหมอบแล้วมันว่ามัน
ไม่ใหญ่มันคือมาสองตัวอยู่น้ำกันนี่ ไก่คือมาอยู่สองตัวน้ำกันนี่
เห็นกูว่ามันเรียนออก
โอ้ คืออยู่น้ำกันสองตัว
มันหมอบ เอาเราหลังสงกรานต์
อืม
หลังสงกรานต์ก็บอกแล้ว
โอ้ห่านข่อยตัวนี้คืองามแต่พอ ห่านตัวนี้คือเป็นสีขาวงามแท้ ห่านนี่ไหมห่านตัวผู้
มันสีขาวกับสีขาวเลยเนาะ
หางหางหาง หางหางข่อย งามเลยปากออกสีเหลืองเท้าโอ้
นั่น
ลักษณะดีเลยห่านตัวนี้
มันกินไปกับข้าวกู
เฮ้ย
กูปลูกไว้ มันหอม
ห่านเด้อ
อืม ต้องหาข้างใครคือเป็ดแม่ต้องมีอะไร ว่าเกินสงกรานต์หรอกมันจะใครคิดว่า
นี่ครับห่าน ห่านตัวนี้ลักษณะดีเลยนี่
เป็ดน้อยสี่สิบห้าสิบตัวปีนี้เกี่ยวเขาหน้าเขาแล้วกัน สี่สิบห้าสิบตัวเกี่ยวเขาหน้าเขาแล้วเป็ดห้าสิบนี่ล่องมือกันแล้ว
เออ
ก็ออกวัดแล้ว เขาหน้าเขาแล้ว
โอ้แต่เป็ดขาวตัวนี้ก็งามเลยนี่ เป็ดผูเลยเนาะ
โอ้ยสองตัวตัวนึงตัวนึง
บะขาวใหญ่นี่บ่
มันซึ่งไปแล้วสองตัวนี้ก็ได้
บะขาวใหญ่นะ
อืม ใหญ่กว่าคน
อ๋อพูดตัวใหญ่ตัวตัวพูดมันเฒ่าแล้ว
ฮะ
ตัวพูดมันเฒ่าแล้ว
มันเฒ่าแล้ว มันออกไปได้แล้วอย่างอาหาร
บ่ตัวขาวตัวขาวใหญ่นี่ตัวพูนมันนี่
นี่เด้
เออ
อันนี้ก็เสื่องเป็นเราเนี่ย นี่ตัวดำนี่ก็แม่นเนี่ย
เออ ตัวดำนี่อีกตัวหนึ่ง
ตัวปูเนี่ยสองตัวไฟปูน้อย
เอาขาวกับขาวผสมพันธุ์กันให้มันเลยออกมาเป็นห่านสีขาว <laughs> หางโอ้ยเป็นเป็ดขาว
ไม่สุดยอดแล้วผมว่า
โอ้เรามาเอาแหนงป้าดแหนงขึ้น
มีสาระ
ป้าขึ้นสับลาบอยู่ เราไม่คือบอกเอาไปให้เราแน่คือบอกเรามาเอานะ
อยากกูว่าย่องเต่านี่ แต่ว่าแกน้อยว่าเอาจะให้ขออยู่นอนหนึ่งบอกไงหันด้วยหัน
นี่ดิ
มักไม่หยังเก่าหันพูด
นี่ นี่
มันจะเอาแหนงไว้โบงหันดอกท่านทั้งหลังหันดอก
เออ
หุ่นนอนก็คือไม่ได้สกนอนได้
เนี่ยฮักเอารถนี่นะ
นี่มันก็สองน้อยแหละคิด
อันนี้ฮักได้อยู่เลยเออเห็นอยู่ นี่ อยู่นี่แหนงกันใหญ่แหนงบักใหญ่โอ้ เมย์ย่อยบ่มาเอาอาทิตย์หนึ่งฝนตกเมื่อกี้แล้วบ่มาเนาะ มันละขึ้นใหญ่ขึ้นยาวเหรอ
มันแตกออกคนนี้
อืม
เรียกว่ารีโอ
นี่ หน่อไม้
มันแตกขึ้นไหม
นี่ทึกเป็ด เป๊กเป๊ะเป๊ะเป๊ะ
มันหน่อยแล้ว
เป็นห่านข่อย ห่านตัวนี้งามๆเลยนี่พี่น้องเลย โอ้ไก่ตีใหญ่พอวิ่งกับตัวนี้
แง่เนาะ
ซุ่มไก่ตีก็ใหญ่ตัวนี้ โอ้ไก่ตีไก่โน่นนะครับที่จิโกมาให้นะครับสี่ห้าตัวโตแล้วนะจิโกนะ พอปิ้งได้แล้วนะ
ลูกห่าน
ฮะ
ลูกห่าน
ลูกห่านเด้ ห่านห่านโอ้ไก่ตีสุดหาตัวนี่มันใหญ่ตัวนี้
เลี้ยงใส่กัน
อันนี้ไก่ไก่ตีอันของไอ ตัวนี้ไก่ตีของไอเต๋อเอามาให้ไก่ชน อันโน้นไก่ตีที่จิโกมาให้โตแล้วนะตัวเล็กๆอะ ต้นหมกเมาปะเนี่ย แม่นปะ
เดี๋ยวมีห้างเดียวก็ต้อง
นี่ครับเป็ด
นี่ไฟมันร่นแห้งไฟแห้งแล้วมันกำลังแตกขึ้นไหม ชุดนี้
เจ้าเปิดประตูไว้เจ้าบ่ย่านไก่เจ้า ออกแต่คนนะ
อืมนี่มันไปออกยาสมามันเด็กขับเมี่ยวอะไรเข้ามา
อ๋อครับผม
มันว่ามันแรงกระทำกระทำเขามาหมา
มันอยู่น้ำกันดีดีเด้อันนี้ อันนี้เลี้ยงมันอยู่ด้วยกันนะห่านกับไก่ตัวนี้ห่านกับไก่ห้าตัวของจิโก ไปไหนมาไหนด้วยกันตลอดนะครับผม อ่า โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้โอ้ ตัวน้อยๆบินขามสาเลยอ่ะ ไก่น้อยไหมตัวน้อยๆมันบินจากพี่เหรอขามสามาพี่ โอ้สุดยอดเลยอะ น้ำ น้ำเริ่มเขียวแล้วนะครับผมเป็ดมาอยู่ เดี๋ยวฝนตกมาใส่ เดี๋ยวเราไอ้ มันสิยางหนีคนเนี่ยขนาดพญาทนอยู่น้ำมันอยู่เบิดซุมือ มันก็ยังยางหนีพญาทนนะครับ นะ โอเคนะครับผมนะสำหรับคลิปนี้ ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับผมเนาะสวัสดีครับ